สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ความหมายของคำในหน่วยบ้านของฉันกันนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ มีบ้านค่ะ ความหมายของคำว่าบ้านก็คือ สถานที่ที่บุคคลในครอบครัว ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เป็นที่พักอาศัย ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่าหลังคา หลังคาคือส่วนประกอบด้านบนของตัวบ้าน เอาไว้เพื่อป้องกันแสงแดด กันฝน กันลม มีรูปร่างลักษณะและสีสันที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ต่อไปคำว่าบันไดนะคะ บันไดคือสิ่งที่ทำขึ้นเป็นขั้นๆ ตามแนวนอน วางทอดลงมาสำหรับก้าวขึ้นลง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากระไดก็ได้นะคะ คำต่อไปนะคะ คำว่าผนังบ้าน ผนังคือฝาที่ก่อแนวตั้งกั้นห้อง กั้นของตัวบ้าน บ้างอาจจะเรียกว่าฝาบ้านก็ได้นะคะ คำต่อไปนะคะ คำว่าพื้น พื้นคือพื้นผิวพื้นที่ราบในตัวบ้าน พื้นที่ที่เด็กๆเดินเหยียบนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่าประตู ประตูคือช่องทางสำหรับเข้าออกของตัวบ้าน มีบานสำหรับปิดเปิดเข้าออกค่ะ คำสุดท้ายแล้วนะคะ คำว่าหน้าต่างค่ะ หน้าต่างของบ้าน อยู่เหนือพื้นระดับขึ้นไป สำหรับรับแสงสว่าง รับลม ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก มีบานสำหรับปิดเปิดค่ะ เด็กๆต้องเรียนรู้ความหมายของคำเพื่อการสื่อสารที่ถูกต้อง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ